ที่โรงเรียนบ้านนาทอย ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ ก่อเจริญยศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีพลตรีอดุลบุญธรรมเจริญ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พันเอกวีรยุทธ์รักศิลป์ รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พันโททีเพิ่มผล เสนาธิการที่บัญชาการกองกำลังสุรนารี หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ร่วมในพิธี มีราษฎรข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักรวม 54 รายโรงเรียนบ้านนาทอยเป็นหนึ่งใน 8 โรงเรียนที่เข้ารับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักในครั้งนี้ และกองทัพภาคที่ 2 โดยกองกำลังสุรนารีจัดทำโครงการทหารพันธุ์ดี ชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจัดส่งทหารมาร่วมพัฒนาปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงปลาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของนักเรียน และเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งและความสามารถในการพึ่งตนเอง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่อย่างยั่งยืน พร้อมต่อยอดขยายผลสู่ราษฎรที่สมัครเข้าร่วมโครงการนี้ต่อไป
ท่านผอรังสรรค์เนี่ยลองเดี๋ยว